สนับสนุนโดยมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ พบกับรายการ Class A รายการที่จะพาคุณไปตอบโจทย์กับทุกปัญหาการเรียนในหนึ่งนาทีครับสำหรับชั่วโมงนี้นะครับเป็นชั่วโมงฟิสิกส์นะกับเรื่องเลนส์ครับคนสายตาสั้นกับคนสายตายาวเนี่ยเขาย่อมใส่แว่นไม่เหมือนกันใช่ไหมเรื่องของเลนส์นั่นเองฮะแต่ว่ามันต่างกันยังไงเดี๋ยวผมจะให้ครูนัทเนี่ยมาช่วยอธิบายครับ
Class A โดยพี่นาทีซีจาก ซี ยู ไบนะครับ วันนี้เราจะมาพูดในเรื่องของเลนส์กันนะครับ เลนส์นะครับ น้องๆเคยสงสัยไหมครับว่าแว่นที่น้องๆใส่กันอยู่นี้ทำจากเลนส์เว้าหรือเลนส์นูน ครับผม อ่ามีหลักการจำง่ายๆนะครับ ก็คือสั้นเว้ายาวนูนนะครับ คือคนที่สายตาสั้นจะใส่เลนส์เว้า คนที่สายตายาวจะใส่เลนส์นูนนะครับ เหตุผลง่ายๆนะครับอ่าเมื่อแสงนะครับ วิ่งมาเข้าตาเรานะครับ ในตาเราจะทำการหักเหแสงให้มาตัดกันที่ฉากรับแสงหรือว่าที่เรตินาของตาเรานั่นเอง ถ้าเกิดเราสายตายาวนะครับฉากที่มันตัดกันนะครับ จะไปตัดกันเลยเรตินานะครับ ซึ่งทำให้ภาพไม่ชัดเจน เพราะฉะนั้นเราต้องอทำการเพิ่มเลนส์นูนเข้ามา เพื่อบีบแสงให้มาตัดกันก่อนที่มันจะเลยไปนะครับ ก็คือตกที่เรตินาพอดีทำให้ภาพชัดเจนขึ้น ในขณะเดียวกันถ้าเกิดสายตาสั้น เราต้องใส่เลนส์เว้า เพราะว่าถ้าเกิดสายตาสั้นนะครับภาพที่มันตัดกันนะครับ มันจะตัดกันก่อนถึงเรตินานะครับทำให้ภาพเห็นไม่ชัดเจน เพราะฉะนั้นเราต้องใส่เลนส์เว้าเพื่อถ่างแสงออกให้มันตัดไกลขึ้น ตัดไกลขึ้นที่ให้ไม่ไปตกที่เรตินานั่นเองนะครับ หลักการง่ายๆอย่างนี้จำได้ไหมครับ สั้นเว้ายาวนูนครับผม
เห็นไหมครับว่าข้อแตกต่างนะฮะระหว่างคนสายตาสั้นกับคนสายตายาวเนี่ยมีความแตกต่างกันเพียงนิดเดียวเองก็แค่นะฮะการตัดกันของภาพคลาดเคลื่อนทำให้ต้องใช้เลนส์ที่แตกต่างกันออกไป สำหรับชั่วโมงนี้นะฮะก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวชั่วโมงหน้าเรามาตอบโจทย์กันใหม่กับ Class A ครับ สนับสนุนโดยมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ